มาดูกันที่ข่าวกีฬาข่าวนี้กันบ้างนะคะ ทีมสโมสรราชบุรีมิตรผล FC ค่ะ เปิดบ้านรับการมาเยือน บีอีซีเทโรศาสนะพลาดท่าพ่ายไป1-0นะคะ ในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีนะคะเกมโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างทีมราชันมังกรราชบุรีมิตรผล FC เปิดบ้านพบกับมังกรเพลิง บีอีซีเทโรศาสนะซึ่งเกมนี้นะคะทีมเยือนขาดห้องเครื่องที่สำคัญ รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค ที่ยังติดโทษแบนจากฤดูกาลที่แล้วนะคะ ซึ่งนัดนี้นับเป็นเกมแรกในบ้านของราชบุรีมิตรผล FC ในลีกสูงสุดของประเทศ ซึ่งมีแฟนๆเข้าร่วมชมเกมการแข่งขัน จนเต็มความจุของสนามกว่า 6,000 คนเลยทีเดียวค่ะเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะคะ ทั้งสองทีมยังแบ่งรับแบ่งสู้ ไม่กล้าเดินหน้าเกมรุกอย่างเต็มที่ค่ะ และใช้วิธีการยิงไกลกันอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ จนมาถึงนาทีที่ 36 นะคะ ครีตันซิวาของ บีอีซีเทโรศาสนะนะคะ ได้ตัดบอลออกจากกลางสนามใช้ความเร็วกระชากมายังกรอบเขตโทษของราชบุรีมิตรผล SC ค่ะ แล้วล็อกหลบรัตนะและศิลากองหลัง ก่อนจะหาจังหวะสับไกลนะคะ พุ่งบอลเสียบสามเหลี่ยมแบบไม่ต้องเซฟทำให้ บีอีซีเทโรขึ้นนำไปก่อน 1-0 เริ่มครึ่งเวลาหลังในนาทีที่ 50 นะคะ สมชายไม้วิไลเฮดโค้ชของราชบุรีมิตรผล FC นะคะ ไม่ช้าค่ะ แก้เกมโดยการเปลี่ยนผู้เล่นสำรองลงไปพร้อมกัน 2 คน คือดักลาส กาดูโซ และเอกลักษณ์ทองกฤษนะคะ พร้อมทั้งสั่งเดินเกมรุกเต็มอัตราศึกทันทีเกมเจ้าบ้านดูหวือหวาขึ้นมามาก แต่ช่วงท้ายเกมราชบุรีมิตรผล FC ก็ได้พยายามโหมเข้าใส่หมายทำประตูตีเสมอ แต่ทีมเยือนนะคะเน้นเกมรักษาสกอร์นำไว้ได้จนจบ 90 นาทีทำให้จบเกม บีอีซีเทโรศาสนะบุกเอาชนะราชบุรีมิตรผล FC คาบ้านค่ะ ไปด้วยสกอร์1-0
ก็บุกมาเฉือนเอาชนะนะครับ สโมสร